ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Speed Vibes แหล่งรวมรีวิวรถยนต์หรูและสมรรถนะสูงวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ SUV ที่ทำให้เหล่านักขับออฟโรดและนักผจญภัยตื่นเต้น สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Pajero รถระดับตำนานที่กลับมาอย่างแข็งแกร่ง ผสมผสานความสามารถในการลุยทางโหด เข้ากับความหรูหราทันสมัยหากคุณชอบรถที่สามารถพิชิตทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ พร้อมให้ความสะดวกสบายสูงสุดอย่าพลาด เพราะ Pajero ใหม่คันนี้มีอะไรที่คุณต้องรู้ไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Pajero คือการกลับมาของหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุด ในประวัติศาสตร์ ด้วยความทนทานระดับตำนานและสมรรถนะที่เหนือชั้น Pajero เป็นที่ยอมรับมาหลายทศวรรษ และในเวอร์ชันล่าสุดนี้ Mitsubishi ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมดใส่เทคโนโลยีล้ำสมัย และเพิ่มความสามารถในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยเต็มตัวหรือมองหารถ SUV หรูหราสำหรับใช้งาน Pajero คันนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการดีไซน์ ที่ดุดันภายในพรีเมียม และฟีเจอร์ล้ำยุคทำให้ สองพันยี่สิบห้า Pajero เป็นรถที่น่าจับตามองไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทาง ทุรกันดารหรือถนนในเมือง Pajero พร้อมให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม เพียงแค่เห็น Pajero ใหม่คุณก็สัมผัสได้ถึงพลังและความแข็งแกร่งรุ่น สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับกระจังหน้า Dynamic Shield อันโดดเด่น พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม Mitsubishi ได้ออกแบบ ให้ตัวรถดูทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่ง ด้วยฝากระโปรงที่มีมัดกล้ามสูงระยะห่างจากพื้นดินสูง และแผ่นกันกระแทกใต้ท้ององค์รถทำให้ Pajero คันนี้เป็นรถออฟโรดที่แท้จริงด้าน ข้างมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วซุ้มล้อดีไซน์ ทรงพลังและตกแต่ง ด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหราด้านท้ายมีไฟเลดดีไซน์ใหม่ และกันชนที่ออกแบบมาให้แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยว Pajero ไม่ใช่แค่รถ SUV แต่มันคือรถที่สะท้อนตัวตนของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะพบกับห้องโดยสารสุดหรูที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สองพันยี่สิบห้า Pajero ใช้วัสดุหนังพรีเมียมผิวสัมผัสนุ่ม และการออกแบบที่กว้างขวางรองรับ สาม แถวที่นั่ง Mitsubishi ได้เพิ่มความทันสมัย ด้วยหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจออินโฟเทนขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ไฟสร้างบรรยากาศห้องโดยสารแบบ Panoramic Sunroof และระบบเสียงระดับพรีเมียม ช่วยเพิ่มความหรูหรา Pajero ยังมาพร้อมแท่นชาร์จไร้สายระบบปรับอากาศหลายโซน และเบาะที่มีฟังก์ชันอุ่น และระบายอากาศให้คุณและผู้โดยสารเดินทางอย่างสะดวกสบายสูงสุด ไม่ว่าคุณจะเดินทางไกลหรือขับในเมือง Pajero คันนี้พร้อมให้ความสบายอย่างเหนือระดับ ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Pajero มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ทรงพลังรวมถึงเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร และเวอร์ชัน Plug-in Hybrid รุ่นมาตรฐานให้กำลังประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ช่วยให้การเร่งความเร็วและลากจูง เป็นไปอย่างทรงพลังระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง ของ Mitsubishi ช่วยให้ Pajero ลุยผ่านทรายโคลนและเส้นทางขรุขระได้อย่างง่ายดายระบบจัดการโหมดขับขี่ช่วยให้ปรับตั้งค่าตามสภาพถนน เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้นนอกจากนี้เวอร์ชันไฮบริดยังเพิ่มความประหยัดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น แต่ยังคงความแรงของเครื่องยนต์ดั้งเดิม Pajero คันนี้ จึงเป็นทั้งรถออฟโรดที่ดุดัน และรถครอบครัวที่ขับขี่ได้สบายในเมือง สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Pajero มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาท สำหรับรุ่นพื้นฐาน และรุ่นท็อปไฮบริดอาจแตะถึง สองล้านสามแสน บาท เมื่อเทียบกับสมรรถนะความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ได้รับ Pajero คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่พร้อมลุย และให้ความสะดวกสบาย Mitsubishi ตั้งใจให้ Pajero เป็นคู่แข่งของ Toyota Land Cruiser และ Ford Bronco โดยนำเสนอ SUV ที่แข็งแกร่งทันสมัยและเชื่อถือได้ สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Pajero พิเศษจริงๆ คือความอเนกประสงค์มันเป็นรถที่ให้ความสามารถออฟโรดสูงสุด ในขณะที่ยังคงความนุ่มนวลและหรูหราได้อย่างลงตัวต่างจาก SUV หลายรุ่นที่ต้องเลือกระหว่างความแรงกับความสะดวกสบาย Pajero ผสมผสานทั้งสองอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบมรดกแห่งความแข็งแกร่งการอัปเกรด เทคโนโลยี และราคาที่คุ้มค่าทำให้ Pajero เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทั้งนักเดินทางและครอบครัวไม่ว่าคุณจะมุ่งหน้าสู่เส้นทางธรรมชาติ หรือขับขี่บนทางด่วน Pajero คันนี้จะพาคุณไปถึงจุดหมายด้วยความมั่นใจและสไตล์ จบกันไปแล้วสำหรับรีวิว สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Pajero วันนี้ถ้าคุณชอบ SUV คันนี้และอยากดูรถหรูและรถออฟโรดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Auto Speed Vibes เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวรถล่าสุดเทรนด์และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกยานยนต์คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไงกับ Pajero ใหม่ คุณอยากลองขับมันในเส้นทางออฟโรดไหม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป